สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เตะรถสวยนะครับมากับรถอีกหนึ่งคันนะฮะ ที่ทำการ maintenance เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะหัวข้อก็เรื่องของเรื่องของการดูแลหลังการขายนะครับสำหรับเคลือบแก้วทุกๆที่นะครับดีหมดนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการดูแลหลังการขายเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ร้านนะอันนี้จะเกิดว่าอยู่ที่ท่านลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าท่านลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนนำรถมา maintenance นะครับไม่ว่าจะมีแพ็กเกจที่ขายพร้อมกับรถก็ตามหรือเป็นแพ็กเกจที่ต้องซื้อในครั้งต่อๆไปในการทำงานก็ตามที่ร้านของเราจะเป็น เพียงแพ็กเกจครั้งแรกครั้งเดียวส่วนครั้งอื่นจะเป็นการที่ลูกค้ากลับมา maintenance เองนะครับมีค่าใช้จ่ายในราคาแค่หลักร้อยนะครับแต่พามาดูนะ สำหรับวันนี้นะครับมีให้ดูทั้งหมด สามถึงสี่ ตัวอย่างเลยนะครับกับรถที่ดูแลรักษาเพียงอย่างดีเลยนะครับแล้วก็เป็นเพียงการ maintenance เท่านั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าจะเข้ามา maintenance กันค่อนข้างเยอะผมเลย เห็นเห็นว่าเออมันเป็นประโยชน์นะกับ หลายๆท่านที่ทำการเคลือบแก้วไปแล้วหรือหลายๆท่านที่กำลังคิดจะเคลือบแก้วและสงสัยว่าทำไมรถของเขาเหล่าๆนั้นยังคงสวยงามอยู่เสมอเป็นเพราะอะไรอันนี้สำคัญนะครับสำหรับเอ่อที่ผมพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วติดฟิล์มใส่กันรอยสติ๊กเกอร์จะต้องดูแลหลังการขายทั้งนั้นนะครับแต่สำคัญสำคัญที่สุดคืออยู่ที่ท่านลูกค้าอย่างนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะสำหรับคันนี้เป็นรถ เอช อาร์ วี สีอ่ามันออกส้มแดงเนาะออกส้มแดงมา maintenance ทุกๆ สองถึงหก เดือนไม่เคยเกินไม่เคยเกินสามเดือนเลยนะลูกค้ามา maintenance ตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของรถคันนี้อ่ามีส่วนหนึ่งที่ไปเกิดอุบัติเหตุทำสีมาเราก็เคลมให้ใหม่ซึ่งในระยะเดือนครึ่งลูกค้าแจ้งก่อนอยู่แล้วเราก็เลยทำให้ชิ้นนี้ฟรีส่วนชิ้นอื่นก็เรียกว่า maintenance ธรรมดาคันนี้ maintenance ที่ห้าร้อยบาทหกร้อยบาท ออกมาได้เงาเหมือนรถใหม่ป้ายแดงอย่างนี้เลยนะครับซึ่งจะบอกว่าในกระบวนการทำงาน maintenance ของเราไม่ได้เพียงแค่ล้างรถเอายางมะตอยออกแล้วเคลือบแก้วเลยนะเราต้องเตรียมผิวก่อนให้ใหม่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปตามเวลาที่เหมาะสมอย่างลูกค้าจะบางท่านมีเวลาให้พอสมควรเราทำเต็มที่บางท่านมีเวลาให้สามห้าสามชั่วโมงห้าชั่วโมงเราก็ทำตามเวลาที่ลูกค้าต้องการตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องเอารถคันนี้ไปอบอินฟราเรดคันข้างนอกนะครับเพราะว่ามีชิ้นส่วนหนึ่งที่เราซ่อมไปแต่กับอีกชิ้นส่วนอื่นที่เรา maintenance ใหม่ได้อบเนี่ยก็คือว่าดีเยี่ยมเลยโอเคเดี๋ยวเราเอาคันนี้ออกไปอบกันนอกกันก่อนอื่นผมพาไปดูคันอื่นด้วยนะมีอีกคันหนึ่งคันนี้คงเห็นด้วยบ่อยๆแล้วนะครับพาไปดูคันนี้ก็เป็นรถของที่ร้านเองนะครับคันนี้รถเจ็ดปีนะครับสำหรับรถ Ford Ranger สีน้ำเงินเป็นพระเอกของร้านนะฮะ จะบอกว่าเงางามไม่มีที่ติอยู่แล้วอันนี้เห็นประจำเมียนั้นประจำนะครับแต่ล้างบ่อยมากโอเคพาไปดูอีกหนึ่งคัน พาดูหนึ่งคัน วันนี้วันนี้จะมีงานในส่วนของเอ่อขัดสีรถ อันนี้ขัดสีรถนะ Fortuner นะครับ Toyota Fortuner ก็ช่วงนี้จะมีงานส่วนนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างว่าง มีอีกหนึ่งคันค่อนข้างภูมิใจอีกหนึ่งคันนะฮะเพราะเป็นรถที่จะบอกว่ามีความสวยงามมากๆ รถเพิ่งทำการเคลือบแก้วไว้ได้ประมาณสองเดือนนะครับ เป็นรถนี่ครับ Toyota Camry นะครับ สีดำนะฮะคันนี้มา maintenance นะครับ ไม่ได้เคลือบแก้วใหม่นะ แต่บอกได้เลยว่างานของเราเนี่ยไม่ธรรมดา เรากล้าเอางาน maintenance มาโชว์กลางแดดอย่างนี้ได้เลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปอบในห้องอินฟราเรดด้านหน้านะครับ ตอนนี้เอาออกมาเพื่อจะได้สลับกับคัน เอช อาร์ วี พามาดูฮะ ว่างาน maintenance ของเราสุดแค่ไหนนะครับ สังเกตไหมครับสำหรับผลึกสีน้ำเงินที่อยู่บนสีรถเนี่ย มันโดดเด่นออกมาจากการที่เราเคลือบแก้วไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่นี่มันเพียงการ maintenance เท่านั้นนะฮะทำให้รถออกมาเนี่ยได้มาสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ค่อนค่อนค่อนข้างภูมิใจมาก ก็ทำไมคันนี้ถึงมาบ่อยนะครับ เพราะว่าคันนี้ล่าสุดนะลูกค้านะครับ กำลังทำบ้านแล้วสะเก็ดของเอ่อเขาเรียกผงเหล็กมันตกใส่รถนะครับ รถตอนแรกมาเป็นสะเก็ดของละอองผงเหล็กเต็มเลยนะครับ เราก็ใช้น้ำยาลอกไอรอนรีมูเวอร์เอาออกก่อนนะครับ แล้วค่อยเตรียมผิวให้ใหม่นะครับ แล้วก็เคลือบให้ใหม่ อย่างนี้อีกครั้งนี่พาดูคันนู้นเห็นไหม ไม่ธรรมดานะครับ เห็นปะจะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวพามาดูนะมันไม่ได้หลอกกล้องนะ เห็นไหมสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะคันไหนที่มา maintenance กับเรานะครับ เราจัดให้ใหม่เหมือนเคลือบแก้วทุกคันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งการบริการนะครับที่มาจากใจจริงๆ เพราะว่าท่านลูกค้าเสียเวลามาเต็มที่แล้วนะครับ กับการที่ได้มา maintenance ที่ร้านเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ บอกว่าการการ maintenance ที่ร้านเราอย่างคันนี้ลูกค้าเลือกเคลือบแก้วตัวหนามีอยู่ที่พันหกอันนี้ลูกค้าเลือกเคลือบแก้ว maintenance แบบตัวธรรมดานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยบาท ออกมาหกร้อยบาทถามว่าสุดขนาดไหนพามาดูนะฮะ เป็นเพียงงาน maintenance เท่านั้นนะครับ ที่ร้านเราก็จัดให้เต็ม steam ทุกๆคันนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ผม อยู่ที่ท่านเจ้าของรถนะครับ ว่าจะนำรถ เหล่านั้นที่ทำการเคลือบแก้วไปแล้ว กลับมา maintenance อย่างเคร่งครัดหรือเปล่า บางคันนะดูแลกันนี่สองปีเนี่ยคันนี้ประมาณสองปี ดูดิสองปีนะครับ ผมเชื่อว่ากลับไปที่ศูนย์ศูนย์ต้องตกใจ ว่าทำไมมันใหม่จังวะนะครับ แน่นอนครับมันอยู่ที่ท่านเจ้าของด้วยเพราะว่าดูแลถึงขนาดไหนรถเคลือบแก้วดี น้ำยาดี บริการดี ถึงเวลาแล้วถ้าลูกค้าไม่มาให้ผมบริการเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำให้รถคันนี้โดดเด่นออกมาได้นะดูเข้าไปใกล้ดิโอ้โหสะใจจริงๆ ความเงางามนี่สุดๆนะครับ แบบจะบอกว่าสุดๆจริงๆ ไม่รู้จะเงาอะไรขนาดนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ งานบริการภูมิใจจริงๆ วันนี้พอดีว่าจะต้องออกมาตากแดดแล้วในในรอบหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย แดดสวยๆนะครับ ผมก็เลยพยายามเอามาให้ท่านดูได้เห็นกันทุกๆคนนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานนะฮะที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยกับการ maintenance รถนะครับก็คือมันคืองานส่วนหนึ่งหลังจากการเคลือบแก้วนะครับ เคลือบแก้ว จะดีเคลือบแก้วจะคงทนถาวรขึ้นอยู่กับการ maintenance หลังการขายด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับแล้วยังมีอีกหนึ่งคันเดี๋ยวผมพาไปดูนะอีกคันหนึ่งก็เป็นงาน maintenance ที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนี่พามาดูผมสวยโคตรเงาเลยวันนี้แดดดีๆนะฮะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับนี่พามาดูอีกหนึ่งคัน วันนี้อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งคันก็คือรถมินิคูเปอร์เอสนะครับลูกค้าเจ้าของรถมันลืมไปแล้วนะฮะก็ยังคงเงางามอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าทำไปเสร็จแล้วมันไม่เงาแล้วนะยังคงเงางามสวยสะใจอยู่คันนี้คือสวยงามมากๆนะแล้วก็คอนรายละเอียดค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนี่ยสังเกตป่ะเนี่ยมีทั้งในห้องของเราถ้าเราถ้าร้านเราเนี่ยถ้าเราคันไหนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยอบเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าลูกค้ายังไม่มารับรถเนี่ยเราก็จะจำหน่ายนะครับผู้เล่นไม่ใช่จำหน่ายนะฮะเราก็จะมาวางห้องนี้เพื่อให้ฝุ่นน้อยที่สุดนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็จะไปอยู่ห้องนู้นถ้าลูกค้าเตรียมเตรียมมารับอย่างคันแคมรี่นี้อย่างคันแคมรี่นี้ลูกค้าจะเตรียมมารับนะครับก็อีกสักครู่หนึ่งก็จะมารับแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มีรถมาให้เราทำนะครับรถดีๆสวยๆอย่างนี้นะครับเป็นรถ ของลูกค้า น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเอาคันนี้ก็ไปเก็บก่อนก็ได้เย่เข้าไปเก็บก่อนเอาคันไหนก่อนแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยได้หมด นะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวจะเอาไปเก็บกันในห้อง ด้านในนะครับ แล้วก็จะเหลือ ด้านนอกจะบอกว่าแดดจัดจริงๆนะแดดจัดตาหลีเลยทีเดียวคือผมมองที่ตัวรถเนี่ยแสบตาเพราะว่าพระอาทิตย์กับรถมันอยู่อันเดียวกันนะเห็นปะ สะใจไหม ตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจงานนะครับก่อนที่เราจะนำรถคันนี้นะครับเข้าไปอบอินฟราเรดแล้วส่งคันนี้ลูกค้ามารับพรุ่งนี้นะก็ทำงานกันอย่างเต็มที่รับรองงานออกมาสวยงามแล้วลูกค้านี่เคร่งครัดกับการ maintenance พอสมควรนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าทำมาสองปีผมภูมิใจมากๆเลยกับท่านลูกค้ามากคือดูแลดีกว่ารถเจ้าของก็ลูกค้านั่นแหละนะครับมีหลายคันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอันนี้ขอชมเลยนะมี Camry คันนี้มีคันอ่า เอช อาร์ วี คันนี้มีมี ซี เอส อาร์ สีแดงนะฮะมีมัดแตงนะครับมัดแตงดำด้วยมัดแตงแดงด้วยนะฮะมี เอ่อรถของ Supercar กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งอันนั้นก็ดูแลกันค่อนข้างดีนะครับมีมาตลอดจริงๆนะครับซึ่งช่วงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเอ่อผมพยายามจะสื่อให้หลายท่านวันนี้อากาศดีเราเลยแบบ เอาออกมาให้ท่านดูพร้อมกันนะครับว่า ไม่ได้เพียงแต่การเคลือบแก้วที่สวยงามเท่านั้นการ maintenance สำคัญมากๆนะครับ maintenance ดีๆนี่ออกมาอย่างนี้นะครับดูแลหลังการขายสำคัญที่สุดนะครับขอบคุณท่านลูกค้านะครับที่นำรถที่เราเคลือบแก้วไปแล้วกลับมาให้เราดูแลอย่างเคร่งครัดอย่างนี้นะครับรถของท่านจะดูสวยตลอดอันนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญจะบอกว่ารถ ใช้งานได้กี่ปีผมเคลมไว้ สามถึงห้า ปีรถผมใช้มาเจ็ดปีมันก็ยังเงาอยู่เห็นไหมครับอันนี้สองปีอีกสามปีนะผมก็เชื่อว่ามันก็ยังเงาอย่างนี้ผมกล้าบอกเลยถ้าลูกค้าดูแลรถอย่างนี้นะ เงากว่าร้าน car care อีกไม่ต้องเปิด car care ก็ได้นะฮะคือ เงามากอ่ะผมกลับไปดูกล้องหลังครั้งหนึ่งเห็นแล้วสะใจจริงๆนะนี่โอ้โหเงาอย่างนี้นะครับรับรองว่า happy นอนหลับฝันดีแน่นอนนะครับสำหรับโอเคนี่ครับก็เป็นขั้นตอนนะครับอีกหนึ่งขั้นตอน เข้าได้เลย อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปอบอินฟราเรดนะครับก็โอเคผมขอลาท่านผู้ชมนะครับไปกับภาพ การทำงานแบบประจำวันอย่างนี้ทุกๆวัน ไปก่อนนะวันนี้ใครที่สนใจเข้ามาเคลือบแก้วนะครับรีบจองคิวเข้ามานะครับหน้าฝนอย่างนี้สำคัญมากนะครับถ้าดูแลรักษาก่อนที่มันจะเปื้อนมันจะดูแลง่ายนะครับอย่างกรณีที่ท่านลูกค้าได้เห็นเจอกันไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือรถแคมรี่สีดำโดนสะเก็ดนะครับเอ่อละอองผงเหล็ก เต็มรถเลยนะครับเราก็สามารถแก้ไขได้เพราะว่าสีมีความแข็งแรงขึ้นจากการที่น้ำยาเซ็ตตัวแล้วนะครับจากสีเซรามิกจากสีธรรมดากลายเป็นสีเซรามิกนะครับทำให้มีความแข็งแรงขึ้นการเตรียมผิวการแก้ไข ง่ายขึ้นอันนี้ก็โชคดีมากๆเลยที่เราสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีกับอีกคันหนึ่งที่ดูแลอย่างดีสองปีก็ยังคงเงาเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่าหลายๆคนที่คิดจะเคลือบแก้วนะครับอย่าช้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นรอยที่ตัวรถแล้วมันจะแก้ไขลำบากวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากแล้วก็มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปทำงานต่อก่อนวันนี้สวัสดีครับ